ตอนนี้เอิญมาพักผ่อนฮิวหัวใจที่ทะเลอันแสนสงบที่ปากน้ำปราณบอกเลยถ้าใครไม่ชอบคนพลุกพล่านอยากมาพักหัวพักสมองต้องชอบที่นี่แน่นอน เพราะที่พักสวยมากแถมมีกิจกรรม outdoor ให้เลือกเล่นมากมาย และยังมีคลาสโยคะฟรีตอนเช้าด้วย ที่สำคัญนะเป็นที่พักที่อาหารเช้าดีมากฉันบอกเลย ห้องที่เอิญมาพักเนี่ยเป็นแบบพูลวิลล่าที่การตกแต่งของเขาจะเป็นสไตล์น้อยแต่มากอะทุกคนคือห้องใหญ่สวยห้องน้ำก็จะเป็นแบบ shower นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากแช่น้ำร้อนนี่จ้ะด้านนอก feel แบบสปาส่วนตัวอยู่ในห้องอะแล้วเธอดูสระน้ำในห้องยังใหญ่ แล้วก็มีศาลาเอาไว้พักผ่อนนะ แล้วก็มีเตียงอาบแดดแกคือมันครบจบในห้องเลยเว้ยส่วนตัวแล้วก็คือชิลมากไม่ต้องออกไปไหนเลย ตอนเย็นก็มาดินเนอร์ชิลๆที่รีสอร์ทเช้ามาก็breakfast สุดอลังอยากกินอะไรคือมีให้หมดเลยรู้สึกว่างๆ ไม่อยากแตะโทรศัพท์ก็มายิงธนูค่ะใครยิงไม่เป็นก็มีครูสอนนะแล้วครูสอนดีด้วย ข้างๆกันมีสนามบาสเทนนิสพิกเกิลบอลแล้วก็มีปั่นจักรยานปั่นมันมากเพราะที่พักใหญ่นี่ปั่นไปยังต้นปาล์มสามต้นนะเธอ เป็นที่พักที่แบบโคตรชิลถ้าใครอยากมาพักกับครอบครัวเพื่อนแฟนแบบ social detox ที่นี่คือเหมาะมากนะคะซึ่งที่นี่ก็คือ Wyndham หัวหินปราณบุรีรีสอร์ทแอนด์วิลล่าค่ะ